มันก็ต้องคุยกันก่อนนะเนาะ ต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันให้จบก่อนที่จะโหวตวันที่สิบแปด
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นทุกคนก็อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะได้แค่ไหนก็ก็ต้องคุยกันถ้าทำงานต่อเนื่องได้มันก็ดีนะครับ อย่างที่บอกไงครับว่า เราก็ต้องรับฟังเหมือนกันแต่ถ้าเหตุผลที่มาบอกว่า เฮ้ยอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวคุณจะขยายอิทธิพลหรือว่า อยู่กระทรวงเดิมมีคนพูดว่าไม่โปร่งใสอย่างอย่างเงี้ยรับไม่ได้
แต่แต่เรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนมีกระแสมาหลาย ๆ ทางว่าแบบอาจจะเคลียร์กันไม่ลงตัวระหว่างพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไม่เคยมีการเคลียร์ไม่ลงตัวเนี่ยอย่าไปกังวลตรงนั้นนะ
แต่สำหรับภูมิใจไทยนี่คือเราน่าจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะได้สี่บวกสี่
ก็ มีการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถึงเวลาเวลาพูดคุยกันเราก็ต้องคำนึงถึง องค์รวมนะครับ
คือความต่อเนื่องของของการทำงานเนี่ยในการสานต่อรัฐบาลต่อไปมันจำเป็นที่จะต้องแบบสานต่อจากงานเดิมเลยไหมคะอันนี้คือมันก็เป็นประเด็นสำคัญ
ก็ถ้ามันมีความต่อเนื่องมันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับไอ้เรื่องการตั้ง คือเวลาพูดคุยกันก็ไม่ควรจะมีการตั้งข้อจำกัดอะไรกันแล้วก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะ นะ
แต่แต่มันก็มีตั้ง
คนรู้จักกันทั้งนั้น
เป็นไปได้หรือไม่ว่าคือแบบจะโหวตให้ก่อนทั้งที่ยังไม่ได้มีการตกลงกันเรื่องกระทรวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับคงไม่ถึงขั้นนั้น
กับพรรคเพื่อไทยก็คุยกันได้
เพราะว่ามันมันก็ต้องคุยกันก่อนนะเนาะ ต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันให้จบก่อนที่จะโหวตวันที่สิบแปด
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนั้นน่าจะนัดกันคุยสองสามวันนี่แหละครับนะครับ
เพื่อไทยเขาขอกระทรวงเศรษฐกิจไปดูแลเองเราขัดข้องไหมครับ
ก็เดี๋ยวคุยกันครับเดี๋ยวคุยกัน
เราขัดข้องไหมฮะถ้าเขาจะดูกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดนะฮะ
ก็ต้องคุยกันอ่ะ
ครับ
ก็ต้องคุยกัน
ถ้ามาเพิ่มพรรค อีกลุงหนึ่งก็คือจะทำให้แบบ
เราไม่เราไม่เคยมีปัญหาตรงนั้น นะครับ มันอยู่ที่พรรค แกนนำ ที่จะพิจารณาว่าจะเชิญใครเข้ามาไม่เข้ามาเราเรา เราก็ไม่เคยมีเงื่อนไขอะไรกับพรรคไหน นะเราก็ไม่ต้องการให้พรรคไหนมีเงื่อนไขอะไรกับเรา
แต่แต่เห็นวันนี้เนี่ยมีท่าทีของสวบางคนบอกว่าโหวตนายกวันที่สิบที่จะถึงเนี่ยชื่อคุณเศรษฐาอาจจะมีอุปสรรครวมถึงเพราะว่าเรื่องของคุณชูวิทย์ที่ออกมาเปิดมันจะมันจะ เตรียมแผนไปถึงว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าเป็นคุณอนุทินต่อจากนั้นเลยไหมคะ
เราให้มันเป็นไปตามขั้นตอน มันตามมันไปตามสถานการณ์ก่อนนะครับ เราจะไปคิด ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น
ประเมินว่าสุดท้ายแล้วจะจบที่คุณเศรษฐาไหมครับ
ก็ถ้าเราคุยกับทาง พรรค แกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมได้เรียบร้อยนะครับ การนำเสนอ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็น เป็นการนำเสนอของพรรคแกนนำ จัดตั้งรัฐบาล ถ้าคุยถ้าคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างแถลงร่วมกันแล้วก็ เสนอชื่อต่อที่ประชุมรัฐสภามันมันก็ต้องเป็นไปในรูปแบบนั้น ใช่ไหมทุกคนก็ต้องทำตาม ข้อตกลงตามตามกติกา ยิ่งมีเงื่อนไขมากมันก็ จะใช้เวลาใช่ไหมครับเราก็ต้อง ต้อง รับฟังซึ่งกันและกัน นะครับมันมันไม่มีใครกำหนดอะไรได้ฝ่ายเดียวหรอก แต่เหมือนเจรจาธุรกิจมันก็เริ่มจากเงื่อนไขที่แบบรับไม่ได้กันทั้งคู่แล้วก็เริ่ม คุยกันตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นได้ไหมก็เป็นเรื่องปกติครับทุกคนก็อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ จะได้แค่ไหนก็ก็ต้องคุยกัน ความจำเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกัน ถ้ามาทำงานร่วมกันแล้วมันก็ต้องถือว่าเป็นทีมเดียวกันทีมเดียวกันก็ไม่ต้องไปแคร์มากว่าใครจะอยู่ตรงไหนนะ โอเค
คิดว่าจำเป็นไหมครับที่ว่าต้องได้กระทรวงเดิมจากคราวที่แล้วไหมครับผม
ถ้าทำงานต่อเนื่องได้มันก็ดีนะครับ อย่างที่บอกไงครับว่า เราก็ต้องรับฟังเหมือนกันแต่ถ้าเหตุผลที่มาบอกว่า เฮ้ยอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวคุณจะขยายอิทธิพลหรือว่า อยู่กระทรวงเดิมมีคนพูดว่าไม่โปร่งใสอย่างอย่างเงี้ยรับไม่ได้นะแต่ถ้าคุยด้วยเหตุผลอื่นว่าเออ
ตรงนี้ได้คุยกับ
มัน อยากจะใช้นโยบายของแต่ละพรรคมาทำบ้างอ่าก็มาคุยกัน
อืมตรงนี้ได้คุยกับทาง
นะครับ แต่ไม่ใช่บอกว่าพอพออยู่อยู่นานอย่างนี้ไม่ได้
อืมตรงนี้ได้คุยกับทางเพื่อไทยยังครับผม
นะครับ
เรื่องนี้
ก็ คุยคุยเป็นหลายครั้งแล้วนะครับโอเค